ออกมาแต่วันนี้ก็คือเป็นการใช้ในแนวทางกฎหมายดังกล่าวนะครับประกาศดังกล่าวอยู่ก็คงแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นความรู้ในทางท่านใดอยากจะสอบถามอะไรบ้างไหมครับ
ชีวิตว่ามีปัญหาที่ต้องหมดวาระไปไม่ใช่หมดวาระนะคือว่าต้องออกหรืออะไรแล้วแต่ถ้ามันสามารถทำงานได้เกินกึ่งหนึ่งนะฮะ
มี การออกหรือหมดสมาชิกภาพเนี่ยเช่นเสียชีวิต เช่นลาออกนะครับเช่นขาดสมาชิกภาพอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่เกินกึ่งหนึ่งก็ไม่ต้องเลือกไม่ต้องสรรหา ก็ยังสรรหามานะครับก็คงแจ้งเป็นข้อมูลข่าวสารที่เราจะได้รับทราบกันนะครับ เรื่องต่อไปแจ้งเพื่อทราบก็คือวันนี้ เทศบาลตำบลรือเสาะได้ประสานของขอรับงบประมาณ มาลงในพื้นที่ 6 จุดแต่เป็นงบของอำเภอกับงบจังหวัด โทษทีงบอำเภอกับงบสบต.แต่เขาจะไปลงที่ไหนก็ได้แต่เราขอให้มาลงในเขตเทศบาล นะครับบ้านยาละเบาะตรงบริเวณ โรงงานจัดเย็บเสื้อผ้านะครับโดยมีเหตุผลของอำเภอก็คือเพิ่มแสงสว่าง เส้นทางระหว่าง โรงพยาบาลไปจนถึง บ้านท่าเรือนะครับจุดที่3และจุดสุดท้ายอันที่6ก็จะไปลงที่บริเวณชุมชนยีแลกดีที่มัสยิดยูบียะ แล้วก็มอบข้อมูลนี้ให้ทางสบต.กับทางอำเภอเพื่อไปดำเนินการในรายละเอียดดังกล่าวนะครับ ก็คือที่หน้าสถานีรถไฟ2จุด2ต้นนะครับ2ต้นก็คือที่หลังร้านซุปแถวลานคอนกรีต
เนื่องจากว่าบางชุมชนก็เป็นคณะกรรมการชุดใหม่นะครับบทบาทของท่านก็มีอยู่6ข้อแค่นั้นเองนะครับข้อที่1ก็คือเป็นแกนนำในการพัฒนาชุมชน ในพื้นที่ของท่านนะครับ คณะกรรมการพร้อมประธานนี้เป็นแกนนำในการพัฒนาในพื้นที่